เด็กๆลูก เดี๋ยวให้เรียนดูข้อสอบนะ เดี๋ยวครูอธิบายไปด้วยแล้วหนูก็ทำไม หนูก็สามารถที่จะเขียนลงไปในข้อสอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มให้เราดูในแต่ละส่วน ในส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องราวของการเขียนคำ การอ่าน การเขียนให้ถูกต้อง มันจะมีคำมาให้อยู่4ตัวเลือกก็คือ หมายเลข1 2 3 4 หนูต้องอ่านโจทย์และดูในแต่ละคำศัพท์ว่าคำไหนเขียนถูกคำไหนเขียนผิด ตามคำสั่งที่เขาได้มอบมาให้เรา นะคะ ในส่วนที่เป็นข้อ1ข้อ2ส่วนข้อ3จะมีคำในประโยคเหมือนกัน และให้หนูเนี่ยบอกว่าคำไหนมันเป็นคำที่ผิดดูตามนะลูก ตอนที่4เติมคำในช่องว่าง มันเป็นคำที่อยู่ในเรื่องราวของบริบทในเรื่องราวของการเติมคำให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคล เข้าใจไหม หนูต้องดูบริบทว่าเขาถามเกี่ยวกับใคร นะ ต่อไปเป็นการกล่าวถึงบรรยายโวหารนักเรียนเตรียมจดนะลูก เตรียมจด คนอยู่ทางโรงเรียนเขียนด้วย บรรยายโวหารคือการอธิบาย เช่นการ อ่านข่าว การอ่านหนังสือ การเล่าเรื่อง หรืออธิบายเรื่องราวขั้นตอนการปลูกต้นพืช อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการอธิบาย เราเรียกเป็นโวหารว่าบรรยายโวหารเด็กๆเรียกว่าบรรยายโวหารนะลูก ต่อไปถ้าพรรณนาโวหาร ก็คือการกล่าวและนึกภาพตามในสิ่งที่เราอ่านหรือเราฟังเช่น หญิงคนนี้เห็นมัจฉาว่ายวนเวียนอยู่ในท้องนาที หนูจะนึกภาพตามเนาะนึกภาพอะไรนึกภาพปลาเป็นไงลูกกำลังว่ายอยู่ในน้ำปักษาโบยบินพบอยู่ในอัมพร นึกถึงอะไร นกกำลังทำไมลูกนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้ามันเป็นการกล่าวแล้วนึกภาพตาม เข้าใจไหม นี่ตัวอย่างนะต่อไปถ้าเทศนาโวหารคือการสั่งสอน เทศนาโวหารคือการสั่งสอน คือการสั่งสอน เห็นไหม เราเคยเรียนตอนออนไลน์ไปแล้วเดี๋ยวจะมีสรุปให้เนาะเป็นการสอนในเรื่องของการสรุปวงโวหารต่างๆ สุภกิจเข้ามาแล้วนะ คนที่อยู่ทางนี้ครูเช็คชื่อให้หมดแล้วสุภกิจเข้ามาแล้ว ธนพรหนูได้ชีทแล้วเหรอลูกได้ชีทยัง
ยัง ค่ะ
แล้วหนู
เดี๋ยวให้เพื่อนส่งมาให้ค่ะ
ครูเช็คให้แล้วนะกองทองเรียนออนไลน์แต่ ดีมเปิดกล้องด้วยลูกดีม สุภกิจเพิ่งเข้ามาสักพักนี้เอง มีใครเพิ่มอีกไหมตอนนี้คนที่หายไป ไม่เปิดหน้าจออารามยิ่งยานิสาเปิดยังลูก นอกนั้นเปิดหมดแล้วห้องเราเรียนแล้วทั้งหมด25คนนะมีใครยังไม่มารับเอกสารมีกองทอง1คนละที่เหลือครูดูแล้วมารับแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมส่วนใหญ่ที่ครูดูชื่อเนี่ยมารับเอกสารเรียบร้อยแล้วเข้าตอนนี้10คน เข้ามาเรียนห้องเรา10คน
ไม่เรียน1,000 คน
เข้ามาเรียนเนี่ย10คนที่ครูเช็คได้นะ
10 คนมาค
2 4 6 8 10 12แต่ทำไมมันหายไป2คนละลูก
รูเรา ไปก่อนนะครู
ก่อนไม่เรียน นิดดีไม่เรียน ละวีวันไม่เรียนอัครวิญญูไม่เรียน
มีคนเรียนกี่คนนะครู
ชลันกรไม่เรียน
มีคนเรียนวะ
ชัยยศไม่เรียน พระสิทธิ์สิงห์พิทักษ์ไม่เรียน
โอ้30 คน
เรียนที่ห้อง13ต่อไปลูกต่อไป ถ้าเป็นสาธกโวหารคือการยกตัวอย่างสาธกคือการยกตัวอย่าง เรียนเขียนไปด้วยนะลูกสาธกคือการยกตัวอย่าง เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่ ที่เหลือนักเรียนต้องทำเองนะลูกถ้ามันเป็นกาบยานี11เดี๋ยวครูจะสอนให้คนที่อยู่ทางโรงเรียนด้วยและทางบ้านด้วย ถ้าเป็นบรรยายคือการอธิบายโดยละเอียดบรรยายโวหาร บรรยายโวหารคือการอธิบายโดยละเอียดคือการอธิบาย เช่นพวกข่าวพวกการออกมาเล่าคือการอ่าน พรรณนาคือการกล่าวและนึกภาพตาม คือกล่าวแล้วมองเห็นภาพ นึกภาพในจินตนาการ เข้าใจไหมมันไม่ได้เป็นภาพออกมาเป็นรูปภาพในศิลปะแต่ถ้าเป็นพรรณนา นึกภาพแต่ถ้าเป็นเทศนาคืออะไรลูก เทศนาคือการสอนแต่ครูเพิ่มให้อันหนึ่ง คือการสั่งสอนใช่ไหม นอกเหนือจากนี้อันนี้ครูเสริมให้นะ ถ้าเป็นสาธกคือการยกตัวอย่าง อีกอันหนึ่ง การยกตัวอย่าง อีกอันหนึ่งก็คืออุปมาโวหารคือการลูกเปรียบเทียบเพิ่มนะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้าน อุปมาโวหาร คือการเปรียบเทียบ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านเพิ่มจากที่ครูให้4ตัวเลือกเป็นอุปมาโวหารเป็นการเปรียบเทียบ อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบ เรียนเพิ่มจาก4ตัวเลือกนะแต่เวลาเลือกแหละมีแค่4ตัวเลือกแต่ครูเสริมให้คืออุปมาโวหารเพิ่มขึ้นมาหมายถึงการ เปรียบเทียบเนาะ วันนี้หน้าที่ของเด็กๆ6/2ให้ทำข้อสอบหน้าแรกข้อ1ถึงข้อ10ไปลูก
ตอนนี้ผมอยู่ข้อ
อาจจะยากนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เป็นการทวนจากข้อมูลจากป.4 เดี๋ยวครูจะส่งข้อมูล ที่ครู จะเสริมให้อีกทีหนึ่งนะลูกเนาะ แป๊บหนึ่ง